ตนเตะเขาไม่ได้มีไว้แข่งขันหรอกเขามีไอ้มอหญิงต่างหากเลยเราไม่ตั้งวุฒิตีกันเถอะอย่าเลยดีกว่ามั้งมึงมาเล่นแบดค์นะเป็ดหญิงชอบเยอะนะเว้ยลองดูน้องตัวนี้เสียงดีมากปกติเขาเหยียบเท้าขวาหรือเท้าซ้ายวะซ้ายมั้งงั้นกูเหยียบเท้าขวาเขาเสียงดังมึงเห็นมีคนที่เลี้ยงบลาอยู่นั่นปะไอ้นั่นแหละ มือกองวงเราโคมดูบ้าบินแบบนี้แล้วเป็นมือกองที่เหยียเหียเหียนี่มันรวมตัวหวยชัดๆจากนี้ไปอะ่ะวงของพวกเราต้องเกิดใหม่พวกเราจะทำดนตรีให้มันศักดิ์ทชีพแล้วว่าประสบความสำเร็จเราจะปล่อยให้แฟนของเราผิดหวังไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมีพีพ่ๆนมาเล่นดนตรีให้เราฟัง อาวอ้าเดี๋ยววงโรงเรียน้ามาซ้อมกันเลิกเล่นได้แล้วท้านุนายเล่นไงขำๆก็ไมเล่นที่ย่างก็แล้วกันวงเราซ้อมเป็นประกวดคอนเวบอ่ะพวกกูก็ลองประกวดเหมือนกันตกใจเลยดิให้พวกมึงรู้ยังมีเด็กแบม่ใหม่อ่ะอยู่ห้องสองเป็นผู้หญิงน่ารักด้วยรับรองมีอึง้งโทษทีมันมากไปหน่อยอะ่ะ ตอนนี้วงกูมีมือกีต้าร์ระดับเทพละที่มึงลากเขาเข้ามาด้วยถามเอิญสักคำยังวะเอาดิโจทย์เขาบอกว่าทุกวงเล่นเพลงที่แต่งเองเพลงหนึ่งวะต้องเป็นเพลงรักที่ห้ามมีคำว่ารักแล้วมันจะเป็นเพลงรักได้ไงวะไม่ยากหรอกก็แค่แต่งจากความรู้สึกของตัวเองอะรู้สึกยังไงหรอรู้สึกชอบใครสักคนอะแล้วถ้าเป็นเป็ดอะจะใช้คำว่าอะไรน่ารัก

สีห่วยคันเทพและผู้ที่เข้ารอบฮอตเวฟปีนี้พวกเขามีชื่อย่อว่า S S ได้แก่วงวังโซแซครับ่สุดยอดจริงๆครับ